ทำคลิปเท่าไหร่ก็ไม่ปังพวกแกมาช่วยฉันดูคลิปหน่อยสิโหยแต่งหน้าสวยก็แล้ว แต่งตัวสวยก็แล้วทำคลิปตั้งใจทำก็แล้ว เอาวะรอบนี้ใส่มาทั้งชุดนอนแบบนี้หน้าตาก็ไม่ต้องแต่งตื่นกันแบบนี้เลยดูซิมันจะ mass หรือเปล่า แต่เอาตรงๆนะ มาถ่ายกันตั้งแต่เช้าฉันน่ะง่วงมากเลย พอลุกจากที่นอนปุ๊บก็หน้าตาซึมมากลูกน้องถามว่าเจ๊สรุปแล้วเจ๊ง่วงจริงปะเนี่ยทำไมหน้าเจ๊มันเหมือนคนง่วงขนาดนี้บอกเออเอาจริงทำไมฉันรู้สึกง่วงจังเลยก็ต้องโดบกาแฟไปเลยสิจ๊ะ แล้วฉันจะบอกว่าบ้านหลังนี้มันทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้จริง ๆ ว่าทำไมเข้าบ้านมาแล้วถึงแบบอยากจะพักผ่อนอะไรขนาดนี้ นี่แหละ คือการที่พี่ตั้งใจทำบ้านหลังนี้ เพื่อที่อยากจะให้บ้านหลังนี้ มันเป็นบ้านที่ดูแล้วแบบอยู่แล้วมันมีความสุขอบอุ่นอยู่สบาย แล้วสำหรับหลังนี้นะทุกคนมันอยู่ที่หมู่บ้านซื่อตรงรังสิตคลองสามฉันจะบอกว่าบ้านอะมันไม่เข้าเลียบคลอง เวลาแกใช้ชีวิตในการขับรถนะ ไปทำงานแล้วกลับขับรถกลับมาถึงบ้านเนี่ย แกจะใช้เวลาน้อยมากดังนั้น แกจะมีเวลาในการนั่งโซฟา ตะแคงซ้ายตะแคงขวาดูทีวีวิดีโอคอลคุยกับแฟน หรือจะแชทคุยกับกิ๊กได้ทุกอย่างหรือแม้แต่เธอจะมีเวลาอยากจะจัดนู่นจัดนี่มุมนั้นมุมนี้ของบ้านเธอก็มีเวลาดูแลบ้าน เอาเป็นว่าหลังเนี้ยมันเลิศมันดีมัน the best มันที่สุดของที่สุดของหมู่บ้าน
บ้านหลังนี้ราคา 2.35 ล้าน ซื้อตรงรังสิตคลอง 3 รีบโทรหาพี่ติ๊งนะคะ รอสายอยู่